สิ่งที่มือใหม่หัดใช้ TikTok ต้องเตรียมนั่นก็คือหน้าโปรไฟล์ค่ะ จะมีวิธีการตั้งแบบไหนเราไปดูกันเลยจ้า แล้วก็ไปที่ฉันค่ะ เมื่อถึงหน้าโปรไฟล์แล้วให้สังเกตดูนะคะ บาร์ด้านบนค่ะที่เป็นชื่อนะคะแม่วันแนะนำให้เป็นชื่อภาษาไทยค่ะ เพราะว่าง่ายแก่การค้นหาของคนไทยค่ะ อันที่2ค่ะ รูปโปรไฟล์ของเราค่ะ ควรจะเลือกรูปที่สวยที่สุด และดูเป็นมืออาชีพมากที่สุดนะคะ หรือว่าใครเป็นสายตลกก็ทำรูปตลกๆได้เลยค่ะ2ค่ะจะเป็น at นะคะ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้ให้เราค่ะพิมพ์ให้มันสั้นๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดชื่อซ้ำเนี่ยก็สามารถใส่ตัวเลขที่เป็นเลขคู่ซ้ำๆได้ค่ะก็จะเป็นการแก้ไขโปรไฟล์ค่ะ ให้เข้าไปดูที่การแก้ไขโปรไฟล์นะคะ ให้น้องๆนะคะ ใส่รายละเอียดของประวัติค่ะ ประวัติเนี่ยให้ใส่ก็คือเรื่องราวของเราค่ะ และความที่เราจะมาเป็นตัวตนบน TikTok ค่ะ อันนี้สำคัญต้องใส่นะ แล้วก็เว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์นะคะ ให้ใส่ลิงก์ค่ะ ที่สามารถจะทำให้ติดต่อเราได้นะคะ แล้วก็หมวดหมู่นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการจะเป็นสร้างตัวตนบน TikTok นะคะ เมื่อเรานะคะใส่ลิงก์เรียบร้อยแล้ว ให้เราลองเข้าไปดูนะคะว่า เขาจะสามารถติดต่อเราได้ในช่องทางไหนค่ะ ลองคลิกลิงก์เข้าไปดูนะคะ เห็นไหมคะว่าในหน้าลิงก์เนี่ยค่ะ ก็จะมีชื่อของเราใช่ไหมคะ แล้วก็วิดีโอแนะนำตัวค่ะ มีช่อง TikTok นะคะ แล้วก็จะมี LINE ด้วยค่ะ ปุ่มที่เป็น LINE ก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ แล้วก็มี Facebook แล้วก็มี YouTube ค่ะ เดี๋ยวที่แม่วันให้ดูนะ อย่างเช่นเข้าไปที่ YouTube นะคะ ก็จะเจอช่องของเราค่ะ หรือว่าจะไปที่ช่อง Facebook ก็สามารถเจอ Facebook ของเราได้ง่ายๆเลยค่ะ หรือจะติดต่อเราที่ทาง LINE ก็ได้ เห็นไหมคะว่า ถ้าน้องๆใส่รายละเอียด ช่องทางการติดต่อ ลูกค้าจะสามารถติดต่อเราได้ง่ายขึ้น สะดวกไหมล่ะคะ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะ และสำหรับใครค่ะที่ทำช่อง TikTok แล้วนะคะ ยังไม่รุ่ง ยังรู้สึกว่ายอดวิวน้อย ผู้ติดตามน้อยสามารถติดตามช่องของแม่วันได้นะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ ช่องนี้ค่ะ จะมีสาระสำคัญสาระน่ารู้ที่ช่วยผลักดันให้คุณมีผู้ติดตามเยอะขึ้น และให้คุณมีผู้ติดตามถึง 1,000 คนได้เร็วที่สุด